สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 มกราคมนะครับว่าความรักของชาวราศีกรกฎจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีกรกฎกันเลยดีกว่านะครับ เป็นไพ่ของ Ten of Pentacles นะครับ หรือว่าไพ่ของ 10 เหรียญ ชะตาดวงของชาวราศีกรกฎในช่วงนี้นะครับ เป็นเหมือนกับพลังงานของการเป็นครอบครัว การรักษานะครับ การรักษาศีล การรักษาคุณงามความดี ชั้นไพ่ใบนี้หมายความว่าในเดือนมกราคมเนี่ยวันที่ 15 ถึง 31 ชาวราศีกรกฎท่านเหมือนกับรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในความรู้สึกที่มีความมั่นคงในชีวิต หรือการที่ผ่านจุดมรสุมคือเวลาคุณรักใครคุณรักเหมือนกับการสร้างครอบครัวคนที่คุณนั้นนะครับ เคยมองถึงการวางแผนครอบครัวนะครับ ความเชื่อมั่นความเข้าใจกันความรักที่อบอุ่นช่วยเหลือดูแลกันและกันมาครับ มันเปรียบเสมือนกับความรักที่เติบโตมาด้วยกัน ร่วมสร้างร่วมสมมาด้วยกัน เป็นคู่แท้คู่ชีวิตของกันและกันนั่นเอง ก็เลยทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎท่านในช่วงเดือนมกราคมเนี่ย เหมือนกับไพ่ใบนี้บอกคุณว่าบุญบารมียังอยู่อะสิ่งเหล่านี้มันยังคือสิ่งสำคัญของคุณครับ สิ่งของคุณค่าของตัวตน สิ่งคุณค่าของความมั่นคงมั่นใจ ชั้น Ten of Pentacles ใบนี้ผมเลยทำนายว่าชาวราศีกรกฎในช่วงนี้คือเรื่องของการโดดเด่นเรื่องพลังงานของความรัก ความอบอุ่นการช่วยเหลือ ส่วนใครก็ตามที่โฟกัสเรื่องอื่นเนี่ยจะเห็นภาพของบ้าน มีโอกาสได้ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ มีโอกาสได้สร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมาในปีนี้นะครับ ตั้งแต่มกราคมจนถึงเดือนกรกฎาคมหรือสิงหาวันเกิดของชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยจะมี Ten of Pentacles คือเริ่มมีคนเข้ามาเชื่อมั่นเชื่อใจ เริ่มมีคนเข้ากลับมาทำสิ่งดีให้กับคุณ ก็เลยตอบดวงชะตาช่วงนี้ส่งเสริมโชคลาภส่งเสริมการเงิน ส่งเสริม บุญพาวาสนาส่งบุญบารมีนะครับให้กับตัวตนของคุณในช่วงนี้ แต่ใครหลายคนมีไพ่8ดาบนะครับที่ยังไม่ดีขึ้นเพราะยังอาจจะติดอยู่ในบ่วง8ดาบหรือ Eight of Swords หมายความว่าการยังอยู่ในความทุกข์ยังอยู่ในปัญหาที่ยังเจ็บยังเสียใจนะครับถูกทำร้ายมา ชั้น Eight of Swords หรือไพ่8ดาบไม่ได้หมายความว่าใครก็ตามที่ยังอยู่กับความทุกข์อยู่กับความมืดบอดอยู่กับการที่ยังผูกใจเจ็บยังผูกใจกับตัวเองนะครับยังขังตัวเองไว้กับความทุกข์ความเสียใจกับสิ่งที่เจ็บไปแล้วเสียใจไปแล้วเนี่ย มันเหมือนกับไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกรกฎท่านว่ามันก็จะทำให้คุณเนี่ย ผ่านตรงนี้ไปให้ได้ก่อนนะอยู่ในความมืดมิดหาทางออกให้ได้ก่อนนะ ชั้น Eight of Swords หมายความว่าใครก็ตามที่กำลังทุกข์หรือเสียใจอยู่เนี่ยสิ่งที่มันเจ็บปวดเสียใจเนี่ยมันเหมือนกับรายล้อมคุณไว้ก็จริงแต่เห็นไหมครับว่าไม้กวาดมันก็อยู่ตรงนี้มันมีแค่ทางออกให้คุณเนี่ยอย่าผูกมัดตัวเองแค่คุณเหมือนกับ ฟังเสียงที่มันไพเราะฟังเสียงนกเสียงกาฟังเสียงผมก็ได้อะคิดว่าเป็นเสียงเหมือนกับเสียงนกเสียงกานะครับฟังเสียงที่เหมือนกับคำทำนายดีๆพลังงานดีๆการออกมาจากความผูกภัยผูกเจ็บผูกแค้นความรู้สึกที่เหมือนกับมืดบอดตาบอดหลงผิดอ่ะ ชั้น Eight of Swords กับไพ่10เหรียญหมายความว่าอย่ากลับไปอยู่กับสิ่งที่มันไร้ค่าอย่ากลับไปอยู่กับสิ่งที่อบายทุกข์ใจสิ่งไม่ดีมืดบอดตาบอดกลลวงนะครับ และ10เหรียญสู้โฟกัสสิ่งที่เรามีสู้โฟกัสสิ่งที่เราเป็นดีกว่า ชั้น10เหรียญหรือ Ten of Pentacles กับไพ่8ดาบทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าการที่คุณขังตัวเองด้วยความเจ็บความทุกข์เนี่ยมันคือการผูกใจเจ็บผูกพันกันรักมากผูกมากยังไม่อยากเสียใครสักคนหนึ่งไปยังทำใจไม่ได้ ไพ่8ดาบหมายความว่าก็ให้เลือกแล้วกันก็ให้เจ็บแล้วกันก็ให้ขังตัวเองไว้ให้พอแล้วกันเพราะ8ดาบหมายความว่าใครก็ตามที่เพิ่งเลิกเพิ่งลาคนรักเนี่ย อาจจะมีการที่ยังแบบผูกพันกันมาอยู่ยังทนเจ็บได้อยู่ยังทนเพราะรักอยู่ที่ไม่ไปไหนก็เพราะรักคำเดียวมาคิดจะสร้างครอบครัวกับเขาอยู่เนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าก็รอให้ถึงวันที่หลุดก็รอให้เหมือนกับปีนี้ ชาวราศีกรกฎจะค่อยๆ2เหรียญ ค่อยๆหลุดพ้นค่อยๆเปลี่ยนผ่านความเจ็บความเสียใจด้วยตัวของคุณเองค่อยๆละลายความช้ำใจความทุกข์ความตาบอดความมืดบอดไปเจอแสงสว่างเองได้เอง ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎหมายความว่าใครก็ตามที่ยังทุกข์ยังเสียใจอยู่เนี่ย มันก็จะเป็นการที่เหมือนกับบอกตัวตนของคุณว่าค่อยๆดีขึ้นค่อยๆเปลี่ยนแปลงพลังงานที่ค่อยๆกลับมารักษาความสัมพันธ์ค่อยๆกลับมาปรับเปลี่ยนเข้าใจการสมดุลของความรักสมดุลของความรู้สึกที่ จากนี้ไปจะเริ่มรู้สึกคิดได้แล้วจากนี้ไปจะเริ่มรู้สึกที่ มันคุ้มค่ากับการที่เราผ่านความทุกข์ความเสียใจอะ ฉะนั้นพลังงานของไพ่2เหรียญหมายความว่าชาวราศีกรกฎหลายท่านในช่วงเดือนมกราคมจากนี้ไปเนี่ยจนถึงวันเดือนปีเกิดคุณมันจะเหมือนกับชีวิตของคุณมีการเปลี่ยนแผนที่ เดี๋ยวมันจะเลือกได้เดี๋ยวมันจะค้นพบเจอทางของเรา ส่วนคนที่เลิกราหรือจากไปหรือทำร้ายคุณไปเนี่ยพลังงานเหล่านี้หมายความว่า2เหรียญกับ8ดาบอะแค่คุณเคยรักคุณเคยยอมเจ็บเคยยอมเสียใจเนี่ยแล้วเดี๋ยวเขาก็ทบทวนได้เองว่าพอเขาเสียคุณไปแล้วพอเขาบางสิ่งบางอย่างที่มีคุณค่า มันวัดได้ราคาความรักไม่ได้หรอกนะแต่มันวัดด้วยความรู้สึกมันวัดด้วยความอบอุ่นความเข้าใจการเป็นครอบครัวการช่วยเหลือดูแลสร้างกันมา มันวัดด้วยสิ่งเหล่านั้นฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นหมายความว่า The Judgment ใบต่อมาคือการออกมาจากบ่วงกรรมการออกมาจากความทุกข์โศกเสียใจ10เหรียญคือความมั่นคงในชีวิตผลบุญ ดวงชะตาเหมือนกับมีความรู้สึกที่ล้ำค่าสุขสมหวังความสำเร็จ นะครับมีความมั่นคงมั่นใจในเรื่องของชะตาชีวิตที่ดีแต่สิ่งที่ยังผูกมัดปรับเปลี่ยนอยู่ตอนนี้หรือใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องความรักอยู่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนจากทุกข์เสียใจหรือสุดที่มันเสียไปเนี่ย The Judgment จะกลับมาเข้าใจความรู้สึกดีจะกลับมาเข้าใจความทุกข์ความเสียใจ จะกลับมาเข้าใจความรักว่าที่คุณให้กันเนี่ย มันมีค่ามากกว่าแค่ไหนมันคือรักแท้มันคือครอบครัวที่ต้องรักษาไว้แค่ไหนนั่นเองครับฉะนั้น The Judgment หมายความว่าการปล่อยความรักปล่อยความรู้สึกปล่อยให้น้ำตาปล่อยความเสียใจให้มันเป็นไปตามดวงชะตาให้มันไปตามโชคชะตาปล่อยไปตามเวรตามกรรมปล่อยไปตามโชคชะตานั่นเอง เพราะ The Judgment หมายความว่าพลังงานของการกลับมาพูดคุยกลับมาติดต่อที่ดีกลับมาได้รับข่าวสารที่ดีความเข้าใจในความรู้สึกของคุณเขาจะได้รับสิ่งเหล่านั้นครับ ผมเลยทำนายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎและท่านในช่วงนี้คือ การได้รับข่าวสารที่ดีการมีสิ่งดีๆสิ่งที่มีความสุขความมั่นคงโดยเฉพาะเรื่องของการเงินความมั่งคั่งในชีวิตความมั่นคงในชีวิต นะครับการเห็นคุณค่าที่ตัวเราเองมีคนรักคนเมตตามากมายมีพลังของเรื่องการเงินการที่ใช้ชีวิตอย่างมีความมั่นคงปลอดภัย นะครับตอนนี้เริ่มดีขึ้นเริ่มปลอดภัยมากขึ้นมีโอกาสได้พบเจอความรักจากการติดต่อพูดคุย นะครับการเปลี่ยนแปลงที่ดีแต่สิ่งที่กลับไปสูญเสียไปจากไปเนี่ย คุณทิ้ง10เหรียญเอาไว้คุณทิ้งความอบอุ่นความเป็นครอบครัวการสร้างชีวิตคู่ชีวิตเอาไว้2เหรียญผู้ชายคนหนึ่งเดี๋ยวเขาจะปรับเปลี่ยนเวลาเดี๋ยวเขาจะรู้สึกได้ว่าอะไรมันสำคัญเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาคิดได้กลับมาทบทวน สิ่งเหล่านั้นเพราะ The Judgment ครับพลังงานที่คุณให้เขาไปทุกอย่างที่คุณทำไปเนี่ยถ้าเกิดมันคือความรักที่ดีถ้าเกิดมันคือความเข้าใจกันจริงๆถ้าเกิดเขาเลือกความรักที่มีความสุข เห็นไหมครับแมวดำ เขาจะกลับมาตามทางเสียงหัวใจอ่ะเขาจะกลับมารับฟังคำพูดนะครับคำทำนายคลิปนี้กลับมารับฟังคำพูดคำจากลับมาปรับความเข้าใจกันนั่นเองครับ ฉันไพ่ใบต่อมาก็จะทำนายว่า3เหรียญ Three of Pentacles ครับชาวราศีกรกฎท่านคนรักของคุณอาจจะไปเลือกคนอื่นมากกว่าไปเลือกผลประโยชน์มากกว่ามองไม่เห็นคุณค่า ทำร้ายคุณด้วยความเจ็บช้ำน้ำใจทำร้ายคุณด้วยความรู้สึกที่เหมือนกับทำกับเราเป็นของตายทำกับเราเหมือนกับคนไม่มีค่าอะไรครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่า3เหรียญเวลาเขาเจ็บเวลาเขาทุกข์ใจเวลาเขาไม่เหลือใครอ่ะ ผมทำนายเลยนะครับว่าชาวราศีกรกฎท่านวันนี้เขาจะไปเลือกสิ่งอื่นที่เขาคิดว่าดีกว่าคุณ นอกใจบ้างแหละโกหกหลอกลวงบ้างแหละผลประโยชน์บ้างแหละ แต่3เหรียญกับไพ่ที่ The Judgment ใบเนี้ย นะครับมันคือการกลับมาเลือกพลังงานดีๆเวลาเขาไม่เหลืออะไรแล้ววันใดวันหนึ่งสิ่งที่เขาเลือกแล้วมันเจ็บวันใดวันหนึ่งที่เขาติดขัดในชีวิตวันใดวันหนึ่งที่เขาเหมือนกับมองไม่เห็นอะไรอ่ะ เขายังมีคุณอยู่ครับ เธอยังมีฉันอยู่ และรู้ไว้เลยว่ามันยังเหมือนกับทิ้งไว้ในหัวใจเธอแล้วอ่ะให้มันทิ้งไว้อยู่ในใจเธอก็พอครับ ทิ้งไว้ด้วยคำว่ารักที่คุณเคยให้คำว่าคิดถึงที่คุณเคยให้เขาความมั่นคงความปลอดภัยการมีครอบครัว การที่คุณทุ่มเทให้เขาขนาดนี้ นะครับ ความเชื่อใจความไว้ใจอะไรที่คุณเคยให้ ทิ้งไว้ในหัวใจเธอก็พอแล้วเผื่อวันหนึ่งเธอไม่เหลือใครเผื่อวันหนึ่ง เธอเจ็บเธอเสียใจเธอไม่เหลืออะไรเธอยังมีฉันอยู่อะและรู้ว่ายังอยู่ในหัวใจอยู่ในความรักก็พอแล้วนั่นเองครับ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎท่านคือการที่ The Sun การเปลี่ยนผ่านที่ดีการแปลพลังงานที่เปิดรับพลังงานที่อบอุ่นการเปิดรับพลังงานของบุญคำทำนายดวงชะตาที่มีอนาคตมีสิ่งความอบอุ่นความเข้าใจในสิ่งที่มันเป็นน่ะ มันคือการที่เหมือนกับคุณทุกข์ใจเสียใจก็จริงนะแต่ The Sun คือการที่เหมือนกับคุณจะผ่านพ้นไปได้ครับ ซึ่งใครก็ตามที่กำลังทุกข์หรือเสียใจหรือผิดหวังอยู่นะครับทำนายให้เลยว่ามันจะผ่านไปได้และมันจะผ่านไปด้วยดี ขอเพียงให้คุณทำใจยอมรับขอเพียงให้คุณยอมรับความเจ็บความเสียใจเมื่อมีเข้ามาก็มีเลิกไปครับมีสุขสมมีผิดหวังมีหัวเราะหรือหวั่นไหวมันเกิดขึ้นได้ทุกๆวันครับซึ่ง The Sun หมายความว่าพลังงานของการเรียนรู้การเติบโตความเข้าใจเรื่องของความเจ็บความเสียใจ สุดท้ายพอคุณเริ่มเข้าใจเริ่มตาสว่างเริ่มมาออกจากความทุกข์ได้มันจะเป็นอย่างนั้นแน่นอนครับ คนรักจะกลับมา The Sun เวลาเขาทุกข์เวลาเขาเสียใจเขาจะกลับมา อยากได้คุณคืนอยากจะกลับมาคืนดีอยากจะกลับมาเข้าใจสิ่งเหล่านั้นอยากจะกลับมาขอโอกาสแก้ไขสิ่งที่เขาเคยทำไว้กับคุณ แต่ The Sun ในที่หมายความว่าชาวราศีกรกฎคุณอยู่กับคนที่เขาเป็นกัลยาณมิตรที่ดี คุณมีโอกาสพลังงานที่เป็นครอบครัวของคุณมากขึ้น คู่แท้คู่ชีวิต บุญบารมีที่เสมอกัน ก็เลยนะว่าชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนมกราคมคือจากนี้ไปคือดวงเปิดชะตาเปิดชีวิตเปิดไปหาสิ่งที่มีความมั่นคงมั่งคั่งอย่างผมบอกไปครับ เรื่องการเป็นครอบครัวด้วยเรื่องความรักที่เป็นคู่ชีวิต เรื่องความรักที่อบอุ่น เรื่องความมั่นคงเรื่องของการเงินชะตาชีวิตที่เปิดรับมันจะดีขึ้นมันจะเป็นอย่างนั้นแน่นอน ไม่ว่าช้าเร็วก็ตามครับ สิ่งเหล่านี้คือการที่เขากลับมา ทบทวนจิตใจทบทวนตัวเองและ The Sun กลับมาขอความช่วยเหลือกลับมาคิดได้ กลับมาเห็นว่าเนี่ยสิ่งที่มีให้แก่กันเนี่ย มันทิ้งไว้ในหัวใจของคุณแล้ว มันทิ้งไว้ในหัวใจของเขาแล้ว ก็พอแล้วก็พอแล้วครับ ประมาณนั้น ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาสุดท้ายเขาจะเข้าใจสุดท้ายเขาจะกลับมาขอความช่วยเหลือกลับมาคิดถึงคุณขอโอกาส เห็นสิ่งดีๆเห็นคุณค่า แต่คุณมีความสุขแต่คุณหลุดพ้น วันที่คุณร้องไห้วันที่คุณมีน้ำตาวันที่คุณเสียใจวันที่คุณถูกเขาทำร้ายเนี่ย เขากลับไม่เข้าใจความเจ็บเขากลับปล่อยมันไปอ่ะเขากลับไปมีความสุขนะครับ กลับไปเลือกสิ่งอื่นมากกว่า กลับไปมองเห็นสิ่งอื่นที่ดีกว่าคุณน่ะ สุดท้ายครับ ความเจ็บปวดความเสียใจ8ดาบ น้ำตาคือคำตอบนะครับฉันมาดูไพ่ของ3ใบนี้ของชาวราศีกรกฎกันดีกว่านะครับว่าเป็นเช่นไรบ้างในเดือนมกราคมแล้วก็การแนะนำกัน ไพ่ที่ Empress ใบนี้หมายความว่าการครอบครัวการมีบุตร ฉันใครก็ตามที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วช่วงนี้คนรักเนี่ยเป็น Emperor มีโอกาสนำพาความรักความสมบูรณ์เรื่องของการสร้างครอบครัว มีโอกาสพบเจอความรักจากทางไกลครับดวงเปิดอย่างที่บอกไป ผู้ใหญ่ใจดีสายเปย์ดวงมีคนทรัพย์สมบัติที่เข้ามาอุปการะเข้ามาอุปถัมภ์ถึงขั้นสร้างบุตรถึงขั้นอาจจะใช่แค่เรื่องการสร้างบุตรการมีบุตรมีลูกด้วยกันนะแต่หมายถึงการลงทุนธุรกิจทำนู่นส่งเสริมดวงนะครับเสริมดวงชะตา นะครับสายเปย์ลงทุนนะครับทำสิ่งดีให้กับคุณสร้างบุญบารมีให้กับคุณ สร้างชีวิตสร้างความมั่นใจให้กับคุณนั่นเอง ฉะนั้นหมวดไพ่4ใบนี้หมายความว่าดวงชะตาของชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยช่วงนี้คือการเปิดรับสิ่งดีๆครับเปิดดวงชะตาเปิดประมาณนี้ มีโอกาสพบเจอความรักจาก The Sun ทางไกลทางพูดคุยแนะนำใครเห็นใครก็เมตตาใครเห็นใครก็รัก มีคนรักคนเมตตาคุณมากมายครับและสิ่งเหล่านี้มันทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีคุณค่า เป็นตัวจริงอ่ะเราไม่ใช่ตัวเลือกเราไม่ใช่ของตายอ่ะ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่าชาวราศีกรกฎท่านสุดท้ายคนรักที่เลิกลาหรือจากไป คุณแค่อยู่ให้เป็นเย็นให้ได้อยู่ให้ดีมีให้สุข สุดท้ายคนที่เลิกลาหรือจากไปเขาจะกลับมา Emperor กลับมาเปลี่ยนจากคนที่ Queen of Swords ครับ คนที่ทำร้ายคุณไปคนที่นิ่งเฉยเย็นชากับคุณทำให้คุณเจ็บไป สุดท้ายพอเขาเจ็บพอเขาเสียใจอ่ะ เขาจะกลับมา ต้องการมันเขาจะกลับมาโหยหามันเขาจะกลับมารู้สึกตามหาความรักที่เขาเคยทำเราหายที่เขาเคยทำเสียมันไปที่เขาเคยทำลายมันไปนั่นเองครับก็อยู่ที่ว่าคุณเนี่ย ยังเป็น Empress และ The Sun ไหม ยังเป็นคนคนหนึ่งที่ยังรักเขาอยู่หรือเปล่ายังเป็นคนคนหนึ่งที่ยังจะให้โอกาสแก้ไขกันอยู่หรือเปล่า ฉันใครก็ตามที่เพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปครับหรือมีปัญหากันจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ตาม ให้โอกาสกันได้นะแค่ฟังคลิปนี้ให้โอกาสกันได้นะถ้าเกิดยังรักกันยังแก้ไข ไม่ใช่ทำร้ายกันจนวันที่คุณไม่มีใครแล้วเนี่ยเพิ่งจะกลับมาแก้ตัวนะครับฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือ Seven of Wands หรือ 7 ไม้เท้าครับ ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎเลยว่าไพ่ใบนี้คือบทสรุปดวงชะตาของคุณว่าจากนี้ไปคือทำเพื่อตัวเองมากขึ้นอะไรที่มันเคยเจ็บช้ำน้ำใจอะนะครับมันเหมือนกับบางทีเราก็ทำตัวเองบางทีเราก็ไปรักเขามากเกินบางทีเราก็ดีกับเขามากจนลืมดีกับตัวเองอะ เรานั่นแหละทำร้ายตัวเองเรานั่นแหละที่ยังผูกใจเจ็บเรานี่แหละที่รักเขามากจนใจมันเจ็บเกินกว่าที่จะทนไหวเกินใจจะทนนั่นเองครับฉันเจ็บไม้เท้าอย่าไปสงสัยว่าเราไม่ดีตรงไหนเราไม่ดีอย่างไรบอกฉันทีฉันไม่ดีอย่างไรบอกฉันทีฉันไม่ดีตรงไหนอะที่เขาทำร้ายเราที่เขาทำให้เราเจ็บแสบที่เขาไปเลือกคนอื่น เจ็บไม้เท้าครับ มันเจ็บช้ำเกินใจจะทนนั่นเองมันเกินใจจะทนแล้วนะ ฉันเจ็บไม้เท้าคือการทำเพื่อตัวเองสู้เพื่อตัวเองจากนี้ไปโฟกัสพลังงานกับปัจจุบันนะครับไม่มีใครที่จะปกป้องหรือรักเราเท่ากับรักตัวเองไม่เจ็บเลยสักวันครับ ขอบคุณชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะครับก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ